อยากแก้เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวมัด เชือก ไอ้โซ่ไม่ใช่เชือก ลากก่อนเอาไปข้างนอกก่อนนะคะ ตอนแรกคิดว่ามีไม่กี่ต้นสรุปกลายเป็นหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ ข้างๆข้างหลัง แดดเนี่ยหลายต้นอยู่ ก็ ต้องลากออกไปเพราะมันยาวนะคะมันไปไหนไม่ได้ต้องดูเกะกะ ยาว อันนี้ต้นยาง อันที่ลากไปก่อนต้นสน ยางปะวะ ไม่มั่นใจนะ <laughs> แต่ใบต้นอะไรอ๋อ แตกลูกก่อนนะต้นสนนะคะ ไม่มั่นใจว่าต้นอะไร เดี๋ยวนะแกจะลากไป เอาโซ่มาถึงจะคุ้ม ตอนแรกคิดว่าจะได้ลากต้นเดียวกลายเป็นหลายต้นละ เดี๋ยวตากล้องไปอยู่มุมไกลๆก่อนนะคะ อันตรายนะ แป๊บนึงลกก็ลกเอา เดี๋ยว มองไม่เห็นซะด้วย ตรงนี้โอ้โหไม้ล้มอย่างเยอะเลยอ่ะ ลากไว้ ยาวไปนะยาวไป ต้องให้เขาเข้าที่โล่งๆก่อนนะคะเราถึงจะเห็นได้เนี่ย ลากเหมือนงูเลย อ๋อ มันต้นสนนี่ตอนแรกเห็นใบเหมือนคิดว่าต้นยางอ๋อคนละกิ่งกันกิ่งนู้นมันหักค่ะ ที่มันอยู่ตรงปลายๆนี่ต้นสนแต่ก็มองอยู่มันโอ้ ว่ามัน ต้นมันแปลกๆใบมันทำไมคนละแบบอันนู้นคนละต้นกันนะคะ แต่มันล้ม ทับกัน ก็เลยมองสับสนเนี่ยต้นสน ก็ล้มหลายต้นอยู่ เข้ามาข้างหลังล้มหลายต้นนะคะ อันนี้ต้นที่สองยาวๆคิดถูกแล้วที่น้าแกเอาโซ่มา โอ้โห อย่างเยอะ อ่ะเดินตามไป ยาวด้วย ต้นสนนี้อย่างยาวซะด้วยเนี่ยต้นสนนี้จริงๆเขาปลูกนะคะ เจ้าของที่เขาปลูก เขาว่ายางเขาตายแล้วให้ลูกน้องเขามาปลูกแต่ว่าปลูกแบบจริงๆเขาให้ปลูกเป็นแนวแหละ แต่ลูกน้องเขาว่างตรงไหนเห็นที่ว่างตรงไหนเขาปลูกตรงนั้นแหละ เขาไม่สนเลยเป็นแนวไม่แนว ทีนี้พอมันระเกะระกะ บางต้นเล็กๆระเกะระกะสดยางเราก็ลุนทิ้งมั่ง แต่ต้นใหญ่ๆพวกนี้มันโค่นเองเนี่ย มันไปอัตโนมัติเลย เนี่ย ตอนแรกจริงๆสารภาพค่ะแต่ก็มอง ใบมันกับต้นมัน เห็นใบมันเฮ้ยใบเหมือนใบยาง แต่ดูต้นมันเฮ้ยมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ต้นยาง คือต้นยางมันทับกับต้นนี้อยู่ไม่เห็นใบชัดๆเลยค่ะ ต้นยางที่หักเหมือนกันมันทับอยู่ตรงปลาย สรุปต้นสนนี่สองต้นละ ข้างหลังนี่จะมีแต่ว่าต้นไม่ยาวมากไม่สูงมาก พอแค่นี้อยู่ฮะเนี่ย ลากมาเก็บนะ แล้วก็ปลดโซ่ แล้วก็ ไปลุนพวกนู้น เข้าที่เข้าทาง ถึงจะตัดหญ้าได้ สรุปวันนี้ก็คือกับการเราต้อง ลากฮะ ใช่ข้างหลังนั่นกันเยอะแต่น่าจะลุนได้ไม่มีต้นยาวๆแล้วมั้ง ลุนได้ลุนได้ไม่มีต้นยาวๆแล้ว ต้นยาวสองต้นเพิ่งเห็นไม่ได้เดินเข้าไปดู คิดถูกแล้วที่เอาโซ่มา ต้นใหญ่ยาวซะด้วยใหญ่ซะด้วยดู ลาลา <laughs> คิดมากทำงาน ฮะ นั่งสับเอื้อนเลย อย่าเอื้อนนะยังไงชั่วโมงก็นาได้เท่าเดิมแหละ รันตามชั่วโมงจากการทำงานคือ เนี่ยค่ะก็ตามชั่วโมงเลยเพราะว่าลงตอนไหนแกลงตัดหญ้าตอนไหนลุนไม้ลุนอะไรในสวนเขา ก็ คิดรวมไปหมดชั่วโมง เพราะมันอยู่ในสวนนะคะไม่ทำงานเนาะ เยอะอยู่ที่เหลือน่าจะลุนได้ละ มันน่าจะต้นสั้นๆมีต้นเล็กๆอยู่แล้วก็ต้นยางที่ ผุอยู่ที่มันผุอยู่ เหลือจะเชื่อต้นสนรากผุ เรื่องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เก็บโซ่นี่ก่อนเดี๋ยวไปลุน กิ่งไม้ต้นไม้ตรงนู้นข้างหลังนิดนึงกับใกล้ๆพวกเนี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยตัดหญ้าเสียเข้าไปนะตัดหญ้าไป เราให้แกไปลุนให้เรียบร้อยตอนนี้คือเก็บโซ่อีกทีนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เฉด90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ นี่ก็เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงนะแก สบายใจ ไม่ใช่สบายใจนะนาเครียดเลยนะบอกครูอย่างเยอะ อ่ะให้แกเก็บโซ่ไปเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นเลยตรงที่ไม่ต้องรุนละไอ้ไม่ต้องลากโซ่แล้วน่าจะรุนได้อย่างเดียวแล้ว พบกันคลิปหน้าค่ะยักษ์ใหญ่790สวัสดีค่ะ